เปิดดีลลับ งานแรกหลังออกจากเรือนจำ ใบเตยแฟนๆแห่สนใจหนักมากกำลังเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ที่หลายคนสนใจอย่างมากสำหรับกรณีที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนัดไต่สวนคำร้องปล่อยตัวชั่วคราวของนางสาวสุธีวรรณกุญชรทวีสินหรือใบเตยอดีตนักร้องนักแสดงสาวชื่อดังจำเลยที่ 3 คดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ฟอเร็กซ์ 3D ที่นายชาญวิทย์ทวีสินหรือลูกน้องชายและนายอมรกุศลทนายความของนางสาวสุธีวรรณหรือใบเตยได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด 5 ล้านบาทพร้อมขอความเป็นธรรมต่อศาลเรื่องขอปล่อยตัวชั่วคราวล่าสุดในเพจคนลูกทุ่งที่มีผู้ติดตามกว่า 2.2 แสนคนซึ่งมีการโพสต์รูปของสาวใบเตยและเผยถึงดีลลับงานแรกที่เธอจะไปแสดงหลังจากออกจากเรือนจำโดยมีการเล่าผ่านแคปชั่นว่าเปิดคิวรับใบเตยสุธีวรรณรับงานลอยกระทงงานแรกหลังได้รับการประกันตัวชั่วคราวเมื่อวานนี้ใบเตยสุธีวรรณใช้เวลากับครอบครัวเต็มที่และเตรียมกลับมารับงานทันทีประเดิมงานแรกงานลอยกระทงวันที่ 27 พฤศจิกายน 66 ที่เกาะลอยศรีราชางานนี้หลังจากที่มีการอัปเดตไปหลายคนก็ไม่พลาดมาไลค์และมอบกำลังใจให้สาวใบเตยพร้อมกับต่อว่าเธอด้วยทำให้มีการคอมเมนต์เดือดในบางเมนต์อีกด้วย